สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับเซลล์อ้อม ที่อีซูซุพระนครสาขาบางแคนะคะ วันนี้เรามาส่งมอบรถลูกค้ากันเนาะ อ่ารถคันที่เห็นนี้คือ สี่ ประตูตัว Highlander นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ แรงม้า เป็นรุ่นเกรด Z ค่ะ อ่าเรามาชมความหล่อของเกรด Z กันว่าเป็นอย่างไร ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะคะ ลายนี้ อ่า ตัวนี้เป็น Highlander นะ ยกสูงนะคะ อ่า ด้านท้ายแบบนี้เลย ค่ะ ตัวนี้อ้อมจัดโปรอยู่ที่ดาว ห้าหมื่นห้าพัน นะคะ อ่า นี่ อันนี้ลูกค้าทำอาชีพค้าขายยังไม่เคยมีเครดิตเนาะ ก็ขอคนค้ำหนึ่งคน แต่จบในโปร ห้าหมื่นห้าพัน ที่อ้อมจัดให้นะคะ สวัสดีค่ะ อ่า นี่พวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะ อ่า หน้าจอแบบนี้ เป็นเกียร์ธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ ใครสนใจรุ่นไหนก็ทัก inbox มาบอกได้หรือโทรมาหาอ้อมก็ได้นะคะ อ่า นี่ แต่งหล่อๆครบสูตรอย่างนี้ สีขาวมุกด้วย ดาวแค่ ห้าหมื่นห้าพัน ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท แปดสิบสี่ งวด ใครสนใจนะคะ ทักอ้อมมาที่เพจได้เลย หรือ inbox มาก็ได้นะคะ หรือ add ไลน์ตาม ไอ ดี หน้าเพจได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ